ไม่รู้ เวลาเวลาไอ้กินอย่างโซ่เนาะ ในกลางเนี้ยนะ
และและบ่อนู้นมีลงตะเพียนไว้ปะ
หลงหลงน้องก็เหมือนกันแต่ว่าน้องบอกขึ้นบ่อย
อ๋อ
ขึ้น
อันนั้นบ่อล่อล่อขโมย
อืม เราขโมยเราก็เอาไว้ไม่ได้ถึงนั้นแล้วก็เอาแต่มั้ง
รอรอ
อ๋อ
วิทย์เดี๋ยวให้ลุกดูค่อยลง
อ๋อวิทย์เอาเลย
ทำไมวิทย์ก็เอาไม่ได้ก็น้ำ
เอา ไป
มันลึกนะ
นี่ขนาด
นี่ลงไปจับมันเลย ว่ายน้ำเอาดีกว่า
ไม่ก็ธรรมดาก็ยังจะแย้งจะมาพายเรือเล่นมันไม่ใช่เลย
เออจะพายไปไหนเนี่ยแค่เดินรอบนี้ก็เหนื่อยแล้ว
น่าลุง
ฮะ
ลุงสองต้นนั้นน่ะ
ฮะ
ลุงหน่วยเอาไอ้นี่ขวดน้ำใหญ่ๆแล้วก็
ทำเป
เออไปอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยว
ไม้ไผ่พาด เอ้ยไม้ไผ่
เป
ไปผมเหยียบเองเพราะ
พาดทำแพ
พวกตรงกอไผ่แน่นอน บางคนเดินมาแก๊กแก๊กแก๊กบายเลยเจ้าของนอน
ลมดีจังนะ ปรากฏว่าเป็นไข้เลือดออก ยุงกลางวันกัด
ยุงกัด
ยุงลายกัด
ไปดูตรงโน้นหน่อยนะ
ไปไป
เอาเอาดูฝั่งโน้นมา
ตะได้อะ
นำเสนอเลยค่ะ
เอามึงพาไปฝั่งโน้น
เตรียมมาตั้งหลายเดือนน่ะ
เออ นี่ให้เวลาเตรียมตั้งแต่ต้นปีนะ
ดีจังเลยนะเดินหลังๆนะ
นี่
คืออย่างเรานาง
ได้
ไปโอ้ถ่ายวิดีโอ
เรียกลงกับ
จอใหญ่ดีไหม
การตาจะเกิดแรงบันดาลใจ
เนี่ย
ว้าวสุดยอดเลย
ชัดไหม
ว่า
ชัดไหม
เราต้องอาจารย์ว่าเนี่ยพวกนี้นะเอาใบมากองไว้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยผมจะค้นไปทิ้ง
เป็นปุ๋ยนะ
ทีนี้ไอ้ห่าเนี่ยมันอ่อนเละหมดเลยเลยกระยับเอาไว้ตรงนั้น เนี่ยเนี่ยกล้วยอย่างเงี้ยผมทกขึ้นไปทกเอากองใบมากองกองกอง
จริงๆกองกองกองไว้มันก็เป็นปุ๋ยนะ
เออมันเลยเลยขยับไปกองไว้ตรงนั้นแหละ
กล้วยอะปาล์มหยิบไหม
ไอ้ไอ้ ตะไคร้ให้มานะ
อะไร
ก็ไอ้นั้นนะ
อะไรลง
ก็อะไร
มะนาวมะนาวไอ้
มะนาวเลมอนครับเลมอน
อ๋อเรมอนเรมอน
ไอ้มะนาวเลมอน
เลมอน
อุปกรณ์ไว้นี่นะ
เลมอนเมลอน
หรือจะเอาไปนู่น
ไอ้นี่แหละ
หัวหน้า
บวบอะไรมันใหญ่นี่
ผักแล้วมั้ง
หัวหน้าครับ
ถ่ายรูปตรงบวบกันหน่อยไหม
หัวหน้าเห็นพริกเปล่า
เอ๊ะ มาถ่ายรูปตรงบวบนี่หน่อย
หัวหน้าพริกพริกพริกยักษ์
ฮะ
พริกยักษ์เห็นป่ะ
เออว่ะ
เนี่ยพริกไงป่ะ
มันละไม่ใช่เหรอพริก
พริกยักษ์พริกยักษ์
พริกอะไรอ่ะ
พริกเม็ดใหญ่
เหมือนพริกเลย
ไง
ลุงนวล
บวบอะไรนะ
เหมือนบวบ
เมื่อกี้ลุงบอกบวบอะไรนะลุง
แล้วไอ้บวบอันเนี้ยบวบหอมเหรอ
บวบอะไรลุงนวย
บวบอะไร
ก็
อ่าบัวผอมนะ
ซื้อนะที่น้าตองมันก็บอกว่าบวกห้อม
อืม
ผมก็เรียกว่า
แล้วมันหอมไหม
มัน
ใหญ่
ฮะ
มันบวบ
แล้วมันหอมไหม
มันต้องเป็นบวบต่างชาติแล้วเราลองเอามากินดูไหม
ไม่รู้ อันนี้แก่แล้ว
กินกินดี
อยากให้เห็นกระหล่ำอ่ะ
แล้วอ่อน
อุ้ยเนื้อมันเยอะดิ
เออเหลือเยอะ
น่าอยากให้เห็นกระหล่ำอ่ะเข้าไป
เนี่ยนะนี่คือระดับน้อยนี่
เนี่ย
ถ่ายข้างในดีกว่า
เราเราไปถ่ายข้างในกัน
นี่เนี่ยนะถ้าอยากกินนะถ้าอยากกินต้องกินระดับนี้
ลูกนี้หรือลูก
เล็กๆเนี่ย
ได้ลูก
Farmer farmer เข้าไปถ่ายข้างในได้ปะคะ
ได้นะ
อ่าในกระป๋องนี่จะไปไปบ่อนกใช่ไหม
เดี๋ยวไปถ่ายอะไร
ให้เห็นนะคะมาแล้ว